เบิ่งสีแตกต่างพี่น้อง หลังสีเขียว แต่ก็สวยเหมือนเดิมนะคะทุกคน อันนี้คือเห็ดไคบ้านสวนเฮาสิมีหลากหลายพี่น้อง บางดอกก็สิเป็นดอกขาวเลยนะ คือขาวเลยหรือว่าเขียว ดอกสวยค่ะ อันนี้คือเห็ดไคบ้านสวนเฮา ดอกสวยๆขาวๆเลยมีบ่ มีสิคะทุกคน เห็นบ่พี่น้อง ดอกเห็ดไคบ้านสวนเฮา ดอกน้อย ดอกใหญ่ ดอกตูม ดอกบ่ตูม อุ้ย สวยงามทุกดอกเลยนะคะ อันนี้คือเอาให้ทุกคนได้เห็นว่า นี่เห็ดไคบ้านสวนเฮาพี่น้อง สวยงามบ่คะ วันนี้ก็ได้เยอะ มื้อนี้ได้ 2 กิโลค่ะ เห็ดเราเริ่มเยอะ นี่ลักษณะอากาศแบบนี้ ลักษณะอากาศแบบนี้คือหยัง ฝนตก มื้อวานนี่ฝนตกแฮง พ่อบ้านว่าฝนตกแฮง แล้วบัดทีนี้มาแดด แดดอบอ้าว นี่เก็บไปอีก มื้อแลงนี่เข้าไปเก็บอีกนี่ก็บ่ได้เป็นตะกร้าพี่น้อง เห็ดไคบ้านสวนเริ่มออกหลายนะคะ อันนี้ก็คือเอามาให้ทุกคนได้เบิ่ง มื้อนี้ได้ 2 กิโลค่ะนะคะ 2 กิโลแบ่งปันนะคะ ทุกคนทักได้นะคะ ทุกคน อันนี้คือเอามาให้ทุกคนได้เห็นนะ บรรยากาศบ้านสวนนะคะ วันนี้อากาศดี ครึ้มพี่น้อง ครึ้ม แต่ว่าบ่ถึงกับแดด แต่ว่าอ้าว ลักษณะแบบนี้ เห็ดไคบ้านสวนออกอีกนานทุกคน ออกมีแต่ดอกสวยๆงามๆแหละพี่น้อง อันนี้ก็เอามาให้โชว์เนาะพี่น้องเนาะ ดอกตูมดอกบ่ตูมมีเบิดนะคะ ทำอะไรกินมันจังสิแซ่บพี่น้อง หลายคนน่ะ ว่าอยากได้ดอกตูมอันนี้คือเอาไปทำอะไร ผัดน้ำมันหอยแซ่บพี่น้อง ผัดน้ำมันหอย หรือว่าจะแกงนะ ก็แล้วแต่ใครชอบเนาะ ทำอะไรทานขึ้นอยู่กับผู้มักพี่น้อง ขึ้นอยู่กับผู้มัก แต่ว่าบ้านสวนเฮาเฮ็ดจั่งใดกิน มีแต่ป่นพี่น้อง ป่นแล้วก็ลวกผักแซ่บๆค่ะทุกคนนะ อันนี้เอาเห็ดมาโชว์เนาะพี่น้องเนาะ เห็ดสวยงาม เห็ดสวยงาม กับบรรยากาศที่ดีมาก ท้องฟ้าดูค่ะทุกคน อันนี้คือบ้านสวนจำปาสาน เฮามีการเกษตรผสมผสานหลายๆอย่าง ช่วงนี้ผลผลิตเห็ดไคเฮาบ่ได้ปลูก แต่ว่าออกเยอะค่ะทุกคนนะ ออกเยอะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศนะคะ ช่วงนี้กะมื้อเช้านี้ได้ 2 กิโล 2 กิโลกว่า ทั้งตะกร้า 3 กิโล ตะกร้าไปแล้ว 6 ขีด สรุปแล้วเห็ดเฮาได้ 2 กิโล 4 ขีดพี่น้อง ดอกสวยงามทุกดอกเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอามาฝากทุกคนเลยค่ะ อุ้ย ความสวยงามของเห็ดก็เลยสะออนแฮงพี่น้อง มื้อนี้อยู่บ้านสวนนะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ยังยืนยันตัวตน ยังอยู่ในโลกออนไลน์นะพี่น้องเนาะ อีกบ่ดน มื้อแลงก็เข้าไปเก็บอีก เพราะว่าเห็ดไคบ้านสวนนะ เฮาบ่ได้เก็บมื้อละเทื่อเด้พี่น้อง เพราะมื้อเช้านี่มีดอกตูมหลายดอกที่เฮาบ่ได้เก็บ แต่ว่าลักษณะเห็ดน่ะโผล่ไว เจริญเติบโตเร็ว ภายใน 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง เห็ดจะบานเลยพี่น้อง มื้อเช้าเป็นหยัง มื้อวานนี่ทีมงานจากพี่น้องจากร่องคำมาเก็บ ก็ได้ไปบักหลาย ยามมื้อเช้าเฮายังมีดอกบาน อันนี้ดอกบานเฮาแบ่งไปแล้วพี่น้อง เฮาแบ่งไปแล้วนะคะ อันนี้เหลือแต่ดอกที่สวยงามอยู่นะคะ มื้อนี้ก็พร้อมที่จะแบ่งปัน อีกจักหน่อยก็สิเข้าไปเก็บอีก บ่ได้เฮ็ดหยังเลยพี่น้อง เก็บแต่เห็ดนี่ล่ะนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เห็ดออกนะพี่น้องนะ ไป จักหน่อยพาเขาเก็บเห็ดบ้านสวนคือเก่าค่ะทุกคน อ้าว อันนี้คือเห็ดไคบ้านสวนนะคะ